ชื่อพื้นเมือง ต้นตีนเป็ด ชื่อวิทยาศาสตร์ Alstonia scholaris L. ชื่อวงศ์ Apocynaceae ต้นตีนเป็ด เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่มีประวัติควรค่าแก่การจารึกไว้ เพราะเมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดราชทานกล้าไม้มงคลให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ในงานรณรงค์โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2537 อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสมุทรสาครอีกด้วย ต้นตีนเป็ดจัดอยู่ในวงศ์โมก เป็นต้นไม้ยืนต้น รูปทรงสูงใหญ่ ลำต้นสามารถเจริญเติบโตสูงได้ถึง 15-35 เมตร เป็นไม้เนื้ออ่อน แต่เหนียว สีขาวอมเหลืองอ่อน มีเปลือกค่อนข้างหนา สีเทาหรือเทาอมเหลือง ลักษณะต้นมีรูปทรงพุ่มสูงคล้ายฉัตร ใบเป็นแบบเลี้ยงเดี่ยว รูปทรงไข่ โคนใบสอบ มีติ่งที่ปลายใบ ผลเป็นฟักคู่ ยาวเรียว 10-20 เซนติเมตร ออกดอกเป็นช่วงปลายกิ่ง มีสีขาวอมเหลืองและเขียวนิดๆ กลีบดอกเป็นรูปวงรี มีขนภายใน มักออกดอกช่วงตุลาคมถึงธันวาคม และที่สำคัญดอกมีกลิ่นหอมแรงไปจนกระทั่งฉุน โดยเฉพาะในตอนกลางคืนกลิ่นของดอกต้นตีนเป็ดจะฉุนรุนแรงมากเป็นพิเศษ จนทำให้บางคนถึงขั้นเกิดอาการแพ้ได้ ประโยชน์ของต้นตีนเป็ด นอกจากจะให้ร่มเงา ส่งกลิ่นหอม และมีความหมายที่เป็นสิริมงคลแล้ว ต้นไม้ชนิดนี้ยังถูกนำไปแปรรูปเป็นของใช้และเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านได้ เช่น กล่องใส่ของ แต่ด้วยลักษณะเนื้อไม้ที่ไม่แน่นเลยทำให้ไม่มีความแข็งแรงทนทานพอ จึงไม่สามารถที่จะนำไปใช้ในการก่อสร้างได้ หากว่าด้วยเรื่องของสรรพคุณทางยา ต้นตีนเป็ดช่วยรักษาบำรุงร่างกายมากมายเลยทีเดียว อย่างเช่น โรคบิด พอกแก้พิษ แก้หวัด ขับพยาธิ อาการทางผิวหนัง